อันนี้พี่พูดจริง
ไอ้นะครับ
insert มันไม่ตรง
ได้ไง
เดี๋ยว insert มันไม่ตรงไงไว้
ได้ครับ
อ่ะโอเคอ่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะนานิโอ้ ยังไงนะจักรพรรดิเขาต้องทักทายยังไงอ่ะต้องมีท่าไหมมีท่าไหม เออสวัสดีค่ะ อ่า
สิ้นเจี๋ย快乐
เออ วันนี้มาลุกอะไรนะ
มาเป็นลุคจักรพรรดิครับ
ครับโดยปกติเคยได้แต่งตัวอะไรแบบนี้ไหมคะ
โอ้จริงๆอันนี้ไม่เคยแต่งเลยครับดีใจมากรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง costume ที่อยากแต่งมากๆครับเป็นอีกหนึ่งชุดที่แบบรู้สึกว่าเราใส่แล้วมันดูแบบเท่มีพลังอะไรเงี้ยแต่แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหเมื่อก่อนมหาจักรพรรดิเขาแบบ
จริงเหรอ
ใช้ชีวิตชุดหนักขนาดนี้เลยแล้วก็แบบมีหมวกด้วยอะไรครับใช่
มีกี่ชั้นนะคะ
น่าจะประมาณ6ชั้นครับ
ตอนที่ใส่ใช้เวลานาน
ไม่นานมากครับไม่นานมากแต่ว่า ข้างในก็ระอุอยู่ครับ <laughs> ครับ
ไม่รอไม่รอไม่รอ เออเป็นยังไงเพราะว่ามันจริงๆชุดมีมากกว่านี้เมื่อกี้คือสะดุดมากกับ หัวเขาข้างบน
อ๋อเพราะเราต้องมาเต็มยศหนักครับหนักครับหนักแต่ว่ารู้สึกว่าเราก็ถือว่ามาเป็นมหาจักรพรรดิที่แบบให้เต็มยศสมกับปีม้าปีนี้ครับม้ามหาไฟก็ต้องเป็นแดงให้ร้อนแรงครับ
หนักไหมคะ เออ เออไม่เท่านั้น
ไม่เท่านั้น
เพราะว่าได้ขึ้นเสลี่ยงด้วย
ได้ขึ้นเขาเรียกว่า
เขาเรียกเสลี่ยงปะ เขาเรียก
เกี้ยวเกี้ยวครับผม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เกี้ยวครับใช่
เกี้ยว
ตื่นเต้นมากครับแล้วก็
เกี้ยว
แอบแอบแอบ น่ากลัวนิดนึงอะไรเงี้ยใช่แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่ให้ความมั่นคงกับนานีครับพี่ๆที่เขายก
เออพอได้ลองใส่แล้วอยากใส่ไปเรื่อยๆไหมคะเดี๋ยวพี่เขาบอกว่าตอนนี้สามารถยืมชุดไปใส่ได้เดินตามถนนได้
อ๋อ ได้ครับใส่ได้
เฮ้ยจริงเหรอนี่ไงเดี๋ยวบอกเขาเลยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวนานี้ยืมชุดนะคะเดี๋ยวนานี้จะเดินเอาไป
ได้เลยลูกใส่กลับบ้าน เอาหัวได้ไหม
ปะ
เออเห็นไหมล่ะ ไปด้วย
ไอหัวให้ด้วย
เออ
ได้ได้ครับ
อ่ะวันนี้โดยปกติมีแบบเชื้อสายจีนไหม
จริงๆอันนี้ไม่มีเชื้อสายจีนเลยครับ
คะ
ถ้าแบบที่เคยสืบที่บ้านมานะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นแบบเทศกาลนี้ตลอดอะไรเงี้ยครับใช่เราก็จะเห็นแบบกิจกรรมหรือว่าของแบบ เพื่อนอะของเพื่อนที่เขามีเชื้อสายจีนหรืออะไรต่างๆเราก็จะเห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบถ้าเป็นสมัยเด็กๆเลยครับนันนี้ก็จะคอยแบบ ขออั่งเปาแม่บ้างแต่แม่ไม่ได้ให้นะครับ ใช่ให้ค่าขนมปกตินั่นแหละใช่แต่เราก็คิดว่าเป็นอั่งเปา
อ๋อ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปแจกอั่งเปาให้แม่แล้วครับ
เอ้ยเพราะเมื่อกี้พูดบนเวทีว่าเดี๋ยวจะเอา
ใช่ครับให้เท่าตอนเด็กเลยที่แม่ให้มา
ไม่สิเราต้องให้เยอะกว่าหรือเปล่า
<laughs> ล้อเล่นครับ
อ่ะโดยปกติรู้ไหมคะว่าเทศกาลนี้แบบเอ้ยแบบเป็น
รู้ครับรู้เพราะว่าอันนี้ก็คอยติดตามตลอดครับเพราะรู้เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่อยากได้มาเฉลิมฉลองด้วยมากๆและครั้งนี้ก็แบบทางเดอะมอลล์ครับเขาก็มีโอกาสให้อันนี้ได้มาเฉลิมฉลองก็ดีใจมากครับรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
ค่ะ แต่พอเราโตขึ้นนอกจากอั่งเปาให้แม่อาจจะต้องให้อั่งเปาใครต่อใครได้นะ
ให้อั่งเปาทุกๆคนเหรอครับ
เออ
ให้น้องในตึก
ให้พี่อ่ะ เออได้หมด
นี่ดู อยู่ดีมีสุขแล้วอะดูกิน ดูกินอิ่มอร่อยอ่ะ
อะไรนะอยู่ดีมีสุขแล้วไง
ครับดูแบบเอาไปแจกเด็กๆดีกว่า
เอ้ย
ให้น้องๆที่กำลังแบบอยู่ในช่วงวัยเหมือนสมัยนานิ กินขนมกินข้าวไปโรงเรียน
อ๋อ
น้องๆที่ต้องใช้ต่อทุน
แล้วต้องให้นิวโน่ากับสมายไหม
ให้นิโอน่ากับสมายครับอันนี้ให้เป็นรายอาทิตย์อาทิตย์ละพันแล้วก็ไปคำนวณเอาครับว่าต้องแบ่งยังไง
อุ้ยจริงเหรอให้อาทิตย์ละพันเลยเหรอ
ครับผม เราต้องฝึกให้น้อง
อุ้ย
manage ในการบริหารเงินตั้งแต่เด็ก
เออ
นี่
ซึ่งโดยปกติใคร เท่าที่สังเกตใครดูใช้เงินเยอะกว่ากัน
อืม
นานิ
ครับ <laughs> ไม่จริงๆเราก็ให้เขาไปแบ่งกันใช้หมายถึงว่าทุกๆคนแล้วกันถ้าสมมุติว่าพูดถึงการเอาเงินถ้าสำหรับอันนี้นะก็จะ
อืม
ให้เงินเป็นก้อนแล้วให้ไปแบ่งแบน manage แต่เขาจะได้เรียนรู้ไง
อ่าเมื่อกี้เห็นพูดบนเวทีว่าปีนี้ค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะคะ
ครับ ปีนี้ ถ้าตารางการทำงานก็ถ่ายซีรีส์ในอูช่วงนี้จะค่อนข้างแน่นครับ
อ่า
ใช่เพราะว่าเรากำลังพยายามเร่งให้โปรเจกต์นี้จบได้เร็วที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้ดูครับ
น่าจะได้ดูปีนี้เนาะ
ใช่ ได้ดูปีนี้ครับได้ดูปีนี้แน่นอนครับ
เป็นช่วงไหนอะคะ
อันนี้เขาสามารถพูดได้เลยไหมอะ ไม่รู้งั้นไม่พูดดีกว่า
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> งั้นอันนี้ไม่พูดครับ
เออ
ใช่
อ่ะแปลว่าจริงๆมี plan ไปแล้วแหละเขาวางไปแล้วแหละว่าเมื่อไหร่ถูกไหมคะ
ใช่ครับมีแผนไปแล้วก็ขอให้ได้ตามแผนครับอืม
เออเพราะว่าเห็นปีนี้เมื่อช่วงต้นปีก็ไปทำบุญมาอีกเสริมดวงหรือยังไงคะ
ใช่ก็รู้สึกว่า ปีใหม่เราก็อยากทำอะไรสิ่งดีๆก็เริ่มต้นจากการทำบุญเริ่มต้นจากสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆวันนี้ก็ไปทำบุญกับเทศกาลนี้ได้เหมือนกัน สำหรับทุกๆคน
เพราะว่าพอนานี้ไปทำบุญที่ม่อนเวทใช่ไหมเออหลายคนก็เลยบอกว่าเอ้ยเรากับสกายดูเป็นนี่ละ
ครับ
เออเป็น friend of ของที่นั่นละ
โอ้โห <laughs> จะ
เพราะว่าโดยปกติก็คือ
ไม่หรอกจริงๆเราก็ไปทำบุญในทุกๆครั้งแหละอะไรเงี้ยเราแค่ไปบ่อยแล้วก็อาจจะมีทุกคนเห็นเฉยๆอะไรเงี้ยครับใช่ก็
เออ
ม่อนกุเวนก็คือม่อนกุเวนใช่สกายนานิก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนสองคนที่ศรัทธาแล้วก็ไปไหว้พระแล้วกันใช่
เพราะเขาบอกว่าคือ ทางม่อนเวนนี่คือแบบเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นจากการ ของสกายนานิได้แรงของสกายนานิ
โอ้ไม่ขนาดนั้นละครับผมว่าชื่อเสียงวัดน่า จะ มีโด่งดังอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าไม่งั้นอันนี้ไม่รู้จักหรอก
อ่า
ถูกไหม อันนี้ก็เลยรู้จักก็เลยอะไรนะครับ
เราเป็นคนที่นั่นไม่ใช่เหรอ เป็นคนเชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ
ใช่รู้จักช้าไปหน่อยรู้จักตอนโต
จริงเหรอก่อนหน้านี้คือเราไม่รู้จักเลยเหรอ
<laughs> จริงครับ จริงๆอันนี้ยังไม่รู้จักเรารู้จักผ่านคุณแม่ครับ ใช่ใช่แล้วเรารู้จักผ่านผู้ใหญ่พอดีแล้วเราก็เลยแบบเอ้ยหล่อแม่ก็เลยลองไปดูอะไรเงี้ยครับใช่พอเราไปเราก็ค่อยๆเห็นแบบวัดก็พัฒนาเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่ก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนก็มาทำสิ่งดีๆร่วมกัน
ซึ่งพอไปพาร์ทที่นั่นเขาว่ายังไงบ้างคะเห็นสกายบอกว่ามีแบบบอกว่าด้ายแดงแทบจะ ขาดตลาด ขาดตลาดที่นั่นเลย
อ๋อจริงๆจริงๆเมื่อก่อนคือเขาจะมีถาดประมาณว่าประมาณละ1,000เส้นอะไรเงี้ยมั้งนะนี่ไม่แน่ใจแต่ถ้าคนนี้
ครับ
เหมือนเขาก็เป็นรายได้ของหมู่บ้านนะครับก็ถือว่าดีครับเพราะว่าเหมือนพอเราไปแล้วทำให้ด้ายแดงมันแบบเป็นรายได้ให้หมู่บ้านละแวกนั้นเขาได้แบบมีเงินใช้จ่ายครับก็ถือว่าเป็นรายได้ของชุมชนนั้นแล้วกันใช่ครับก็ถือว่าโอเคครับดีเลยครับ
เพราะว่าคือเหมือนว่าคนในหมู่บ้านมาทำใช่ไหม
ใช่คนในหมู่บ้านทำให้วัดอะไรเงี้ยเพราะว่าหลวงพ่อน่าจะทำเองไม่ไหว
ก็ตอนนี้เราไปช่วยไหม
อันนี้ก็ไปช่วยได้ครับแต่อันนี้ต้องทำงานก่อน <laughs>
<laughs> บอกว่าไปคราวนี้ก็เลยแบบแฟนๆก็ส่องเลขอีกแล้ว
สองเลขอีกแล้วถูกไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ถูกไหม
เออนั่น <laughs> ไม่รู้แล้วอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาถูกไหม
ถูกไหม รู้สึกยังไงอ่ะเวลาที่เราไปไหนมาไหนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะแบบว่าเอ้ยนางสกายนานิจะให้เลขอะไร
จริงๆ จริงๆสำหรับอันนี้มันก็มองเป็นสีสันนะไอ้มันก็มองเป็นอะไรน่ารักน่ารักสำหรับแบบทุกคนที่เขาอยากมา enjoy กับเราอะไรเงี้ย ก็ ก็ถ้ามองแล้วมันแบบแล้วตัวเองไปซื้อแล้วมันไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยครับแต่ถ้าซื้อแล้วถูกก็ แชร์กันได้
หมายถึงแชร์อะไร
<laughs> อะไรนะ
แชร์อะไร
แชร์เงินอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นหมายถึงว่ามาบอกว่าเอ้ยฉันถูกนะขอบคุณนะก็ดีใจแล้วครับ
หรือวันนี้จะให้เลขดีคะ
วันนี้ไม่ <laughs> เอาจริงๆซื้อเองยังไม่เคยถูกเลยครับ
เออสกายเขาบอกว่าสกายซื้อ
ไม่เคยถูกเลยจริงๆครับ
เคยไหมที่แบบว่าพอเราไปแล้วเขามีเลข
เอาจริงๆผมเคยแบบว่าแอบส่องไมค์ตัวเองแอบส่องไมค์เพื่อนอะไรเงี้ย
เออเออ
จำไปละ โดนแน่อะไรอ่ะก็อีกวันก็ไปหาเลยไป
เออ
พี่ครับพี่ครับมีเลขนี้ไหมมีเลขนี้ไหมผมรอเลย16แบบแม่เดี๋ยวนี้เลี้ยงข้าวมาเลย ถูกแน่ช่วงนั้นรู้สึกว่าแบบ
เออเออ
มาแน่
คือแบบพอได้เลขตามที่ต้องการคือมั่นใจมากเลยเหรอ
ๆใช่ครับเรามีความเชื่อค่อนข้างสูงครับแล้วก็พอเราก็ไปเช็คอะไรเงี้ย ก็บอกว่า
เขาขึ้นว่าอะไรเขาขึ้นว่าอะไรเขาขึ้นว่าอะไร
อะไรนะครับ ก็ขึ้นว่า อะไรเกี่ยวคุณไม่ใช่แบบคุณไม่ถูกรางวัลอะไรเงี้ยครับใช่
วันนี้ไม่ใช่วัน แล้วก็คือ
ก็เป็นประสบการณ์
มีไปส่องเลขตามที่แฟนคลับบอกไหมอย่างแฟนคลับเขาก็จะแบบดูเลขตามเราอ่ะแล้วเขาก็ไปบอกโอ้ยมี
อ๋ออันนี้ไม่เคยส่องเลย
เลข อ่า
ไม่เคยรู้เลยครับรู้อีกทีก็ทุกคนมาบอกว่าเอ้ยเนี่ยถูกหวยแต่จริงๆอ่ะส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่เคยถูกหวยเพราะอันนี้เลยนะ
สลากกินแบ่ง
ไอ้นะครับ
สลาก
นี่นะครับ
ก็ไปสลากกินแบ่งรัฐบาล
สลากกินแบ่งอ๋อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล
เออ
ครับผม
เออ และยังไงต่อนะเมื่อกี้ แต่ว่า เราผ่านไปเออเราผ่านไปเออเราก็คือไป
ครับ
เมื่อกี้จะตอบอะไรเนาะ
ครับ
เมื่อกี้ไม่ตอนนี้จะ
เอ้ยมีนี่พายุขึ้นพอดีตกใจ
เอ อตกใจตกใจเนี่ยเนาะ
ครับ
ก็คือมีไปนี่บ้างใช่ไหม
ใช่
ไปซื้อสลากบ้างใช่ไหม
ใช่ไปซื้อสลากกินแบ่ง ใช่ครับ
เออ
ครับ
ก็คือรอ ตอนนี้ยังซื้ออยู่ไหมคะ
ไม่แล้วครับไม่แล้วครับตอนนี้โฟกัสงานครับ โฟกัสการทำงานครับ
ทีนี้อีกนิดนึงเยลน่าได้ข่าวว่าตอนนี้ไปจีบคริสซี่
หืม
ยาย่าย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 ่ายายายเขาอยากได้คริสซี่เป็น
เอาจริงๆ จริงๆผมว่าเด็กๆเขาอาจจะกำลังเล่นกันอยู่ก็ได้เออเราอย่าเพิ่งไปจับน้องเขาอะไรเงี้ยน้องเขาอาจจะอยากมีเพื่อนเฉยๆระยะหนทางยังอีกยาวไกลใช่ครับน้องยังมีโอกาสเรียนรู้อีกมากมายเพราะฉะนั้นขอให้น้องๆโฟกัสในการเรียนการพัฒนาตัวเองก่อนนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ย
อ่ะ
วันข้างหน้าจะได้รู้ว่าการที่เราจะรักใครสักคนแบบถูกต้องจะเป็นยังไงใช
อ่า
เราไม่ชอบเราเขาแบบไม่ตรงสเปคเราหรอ
่ อะไรนะครับ
วิลลี่เด็กอินเตอร์นะ
ผมเปิดรับทุกโอกาส
เออ
แต่แค่อยู่ที่ว่าช่วงนั้นมันเหมาะสมไหม
เออ
ครับผม
นะคะ
อ่ะโอเคจ้ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่จ๋ามาหนึ่งสองสาม เนี่ยเลย
ไม่ยอมจ่ายให้เธอ นานิ
โอเค
ค่ะนานิค่ะ